สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาลงคลิปเกี่ยวกับงานพลาสติกแข็งผมนะครับนี่ครับ พลาสติกแข็งทีวีที่ผมแกะออกมา ขายง่ายครับ ราคาดีอยู่ แต่พลาสติกแข็งทั่วไปอย่างไม้ช็อตยุงหมวกกันน็อกของเล่นพวกนี้ เขาไม่อยากซื้อนะครับทุกวันนี้ ราคา ถูกไม่ดีครับ นี่ครับผมแกะทิ้งไว้ อยากได้แต่งานชิ้นใหญ่ๆโทรทัศน์แบบนี้ แล้วถ้าไม่มีโทรทัศน์ ทุกวันนี้นะครับ ก็เริ่มลดน้อยลงน้อยลงถ้ามันหมด แล้วจะขายอะไรครับพลาสติกแข็งไม่มีนะครับไม่มีพลาสติกแข็ง อย่างที่เขาผลิตออกมาเยอะๆไม่เป็นราคาอย่างที่เขาไม่ผลิตออกมาแล้ว ราคาดีก็แปลกนะครับ อย่างไม้ช็อตยุงหน้าไฟพวกนี้โอ้เยอะพลาสติกแข็ง นะครับของตู้เย็น ของเครื่องซักผ้าก็ไม่ค่อยมี ของตู้เย็นก็ไม่ค่อยมีนะครับ ของเครื่องซักผ้าก็มีน้อย เพราะอย่างกาบรถมอเตอร์ไซค์ ซื้อคันหนึ่งมาก็เป็นพันนะ มาชั่งกิโลขายอยากได้แต่ กาบรถมอเตอร์ไซค์แล้วจะให้ผมหามาจากไหนครับ นะครับพลาสติกแข็งก็ เบา ครับ ผมคิดว่าไม่คุ้มนะครับ อย่าง หมวกกันน็อก เหมือนกันนะครับ ก็เป็นพลาสติกแข็ง หมวกกันน็อก นี่ครับ ติดแข็งผม อย่างเขาตู้เย็นเดี๋ยวนี้ ก็ให้แยกไปฟันให้ด้วย ก็ซื้อก็หกเจ็ดบาท เบา เหมือนนุ่นครับนี่ครับ ก็ไม่ค่อยคุ้มนะครับ นี่คือพลาสติกแข็ง ทั่วไปนะครับ นี่ครับพลาสติกแข็งทั่วไป นี่ครับ ตรงนี้เมื่อก่อนนี่กองพลาสติกแข็งครับที่ผมเคยลงคลิป เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับ ผมไม่ซื้อ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นของเก่าผมแกะมาไม่คุ้มซื้อมาก็ไม่ค่อยคุ้มนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะโละออก ไม่มีอะไรครับเบาก็เหลือแต่กองโน่นครับ ไม่เยอะ เพราะว่ามันไม่เป็นราคาครับผมเลยไม่อยากซื้อมาราคามันถูก นะครับ